สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Learn to Thinker ช่องแห่งนักคิด ร่วมพัฒนาความคิดและเรียนรู้ไปด้วยกัน บางครั้งเราอาจรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังแข่งกันวิ่ง ทุกคนดูมีเป้าหมาย มีเส้นชัย มีภาพของความสำเร็จที่ต้องไปให้ถึง ในขณะที่เรากลับยืนอยู่ตรงนี้ รู้สึกเหนื่อย และเริ่มถามกับตัวเองว่า เรากำลังเดินผิดทางหรือเปล่า เรายังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเรายังพยายามไม่พอหรือเปล่า เสียงของสังคมดังขึ้นรอบๆตัวเรา ต้องสู้สิ ต้องทำมากกว่านี้สิ ทำไมถึงยังอยู่ที่เดิมอีก เรามักถูกเปรียบเทียบกับคนอื่น ตั้งแต่ยังไม่ทันเข้าใจตัวเองดีด้วยซ้ำ ในยุคที่โลกขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและตัวเลขอย่างรวดเร็ว คนที่มีผลลัพธ์ให้เห็นมักจะได้รับการยอมรับ แต่คนที่ยังหาหนทางของตัวเองไม่เจอ กลับรู้สึกเหมือนถูกมองข้าม เหมือนไร้ค่า เหมือนเป็นคนที่ยังไม่พยายามพอ แต่ลองหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองดูว่า จริงๆ แล้ว ความสำเร็จของเรามันคืออะไรกันแน่ เพราะถ้าเรายังปล่อยให้สังคมบอกเราว่า ความสำเร็จมีหน้าตาแบบไหน เราอาจใช้ทั้งชีวิตวิ่งตามนิยามของคนอื่น โดยไม่เคยรู้เลยว่า สิ่งที่เราต้องการจริง ๆ คืออะไร และบางทีนะ ความรู้สึกเหนื่อยที่เรามีอยู่ตอนนี้อาจไม่ได้มาจากการล้มเหลวหรอก แต่อาจเป็นเพราะเราพยายามเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองก็ได้ ผมอยากชวนคุณค่อยๆ คลายความกดดันเหล่านั้นออกไป เราจะมาดูกันว่าความสำเร็จมันมีหลายแบบ มันเปลี่ยนแปลงได้ตามมุมมองของแต่ละยุคแต่ละสมัย และในโลกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี ข้อมูลและการแข่งขันนี้ เราจะยังรักษาหัวใจของเราให้มั่นคงและสงบได้อย่างไร บางทีความสำเร็จอาจไม่ได้อยู่ที่การไปให้ถึง แต่อยู่ที่การเข้าใจว่าเรากำลังเดินไปเพื่ออะไรก็ได้ เมื่อพูดถึงความสำเร็จ หลายคนมักนึกถึงเงินทอง ชื่อเสียง หรือความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แต่ถ้าลองมองย้อนกลับไปในอดีต ความสำเร็จเองก็ไม่ได้มีนิยามแค่อย่างเดียว เพลโตมองว่าความสำเร็จที่แท้จริงเกิดจากการเข้าใจความจริงของชีวิตและความดีสูงสุด โสเครติสชวนให้เราถามตัวเองว่าเราเป็นใคร รู้จักตัวเองจริงหรือยัง ในพุทธศาสนาความสำเร็จคือการเข้าใจทุกข์และลดความทุกข์ในภายในใจ ส่วนในศาสนาคริสต์และอิสลาม ความสำเร็จสัมพันธ์กับการเชื่อมต่อกับสิ่งสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นความรักต่อเพื่อนมนุษย์ หรือความศรัทธาต่อพระเจ้า ถ้าเราลองรวมทุกแนวคิดเหล่านี้ จะเห็นว่าความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขหรือสิ่งที่มองเห็น แต่เกี่ยวข้องกับการเข้าใจชีวิต เข้าใจตัวเอง และการอยู่กับสิ่งที่เรามองว่ามีคุณค่า แม้สังคมจะชอบวัดคนด้วยผลลัพธ์ที่มองเห็นได้ง่าย แต่ความสำเร็จแบบคลาสสิก แบบที่นักปรัชญาพูดถึงยังคงอยู่ และสามารถใช้เป็นแนวทางให้เราได้ เพียงแต่เราต้องกล้ามองตัวเองให้ชัดว่า ความหมายของคำว่าสำเร็จสำหรับเราคืออะไร เพลโตพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าความดีสูงสุด หรือ The Good เขาเชื่อว่าความสำเร็จแท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามองเห็นภายนอก เช่นเงินทอง ชื่อเสียง หรืออำนาจ แต่คือการเข้าใจความจริงของชีวิตและความดี คือการที่จิตใจเรารู้แจ้ง รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด รู้ว่าอะไรมีค่าแท้จริงในชีวิต ลองคิดดูนะครับ เวลาที่เราทำสิ่งหนึ่งเพื่อผลประโยชน์หรือคำชมจากคนอื่น เราอาจได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนแต่ใจเรายังว่างเปล่าอยู่หรือเปล่า เพลโตบอกว่า ความสำเร็จที่แท้จริงเกิดจากการเข้าใจความหมายของสิ่งที่เราทำ และการทำให้ชีวิตของเราอยู่ในสอดคล้องกับความดีสูงสุดนั้น เขายังพูดถึงเรื่อง โลกแห่งความจริงกับโลกแห่งภาพลวงตา
ในชีวิตประจำวัน เรามักเห็นเพียงสิ่งที่ปรากฏต่อสายตา เช่น ชื่อเสียงหรือเงินทอง แต่ความสำเร็จแท้จริง อยู่ที่การมองลึกลงไป เห็นแก่นแท้ของสิ่งเหล่านั้น และรู้ว่าเรากำลังใช้ชีวิตไปในทางที่สอดคล้อง กับสิ่งที่มีคุณค่าจริง ๆ หรือไม่ เพลโตสอนให้เราถามตัวเองว่า ฉันทำสิ่งนี้เพื่อใคร เพื่อตัวฉันเอง หรือเพื่อโลกภายนอก เพราะเมื่อใจเราเข้าใจความดีสูงสุด เราจะไม่ถูกความวุ่นวาย หรือคำตัดสินจากภายนอกมาทำให้สับสน ความสำเร็จจึงไม่ได้วัดแค่จากสิ่งที่เห็น แต่จากความเข้าใจและความสงบของจิตใจเราเอง โสเกรติสสอนว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญของความสำเร็จคือการรู้จักตัวเอง ก่อนที่เราจะวิ่งตามเป้าหมายของโลก เราต้องถามตัวเองให้ชัดก่อนว่า ฉันคือใคร ฉันต้องการอะไรจริงๆ เขาเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตเหมือนวิ่งตามแสงไฟในความมืด เห็นเพียงเปลือกของความสำเร็จ เช่น ตำแหน่ง งาน เงินทอง หรือคำชมจากคนอื่น แต่ไม่เคยถามตัวเองเลยว่า สิ่งเหล่านี้สอดคล้องกับความต้องการและคุณค่าของตัวเองหรือไม่ โสเกรติสจึงชวนให้เราตั้งคำถามกับทุกอย่าง ตั้งคำถามกับความเชื่อของสังคม ตั้งคำถามกับสิ่งที่เราทำทุกวัน และที่สำคัญที่สุด ตั้งคำถามกับตัวเราเอง นี่ไม่ใช่การสร้างความสงสัยเพื่อล้มเลิกความพยายาม แต่เป็นการทำให้เรามั่นใจว่า ทุกย่างก้าวของชีวิต เกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่วิ่งตามใคร ลองคิดดูครับ ถ้าเราทำสิ่งหนึ่งเพราะสังคมบอกว่ามันคือความสำเร็จ แต่ใจเรารู้สึกว่างเปล่า สิ่งนั้นจะยังให้ความสุขหรือความหมายได้จริงไหม โสเกรติสสอนให้เราเห็นว่า ความสำเร็จแท้จริงเกิดจากชีวิตที่มีการทบทวนตัวเอง ชีวิตที่เรารู้จักตัวเองดีพอ ที่จะเลือกทางเดินที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อว่า ถูกต้องและมีคุณค่า เมื่อเราทำได้อย่างนั้น ผลลัพธ์ใดๆที่เกิดขึ้น ก็จะมีความหมาย ไม่ใช่แค่ตัวเลข หรือภาพลักษณ์ที่สังคมกำหนด ในมุมของพุทธศาสนาคำว่า ความสำเร็จ ไม่ได้หมายถึงการได้สิ่งใด แต่หมายถึงการคลายจากสิ่งที่ผูกพันใจเราไว้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกสิ่งในโลกนี้มีธรรมชาติของทุกข์ ไม่ใช่เพราะชีวิตเต็มไปด้วยความเศร้า แต่เพราะสิ่งต่างๆล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรยั่งยืน แม้แต่ความสุขที่เราคิดว่าได้มา ก็อยู่ได้ไม่นาน และเมื่อมันจากไป ความยึดมั่นในสิ่งนั้นต่างหากที่ทำให้เราเจ็บปวด ในแง่นี้ ความสำเร็จตามแนวทางพุทธไม่ใช่การสะสมสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต แต่คือการปล่อยวางในสิ่งที่ทำให้ใจไม่เป็นอิสระ ลองสังเกตดูว่า เรามักจะบอกตัวเองว่า จะมีความสุขเมื่อได้งานดีๆ เมื่อมีเงินมากขึ้น เมื่อมีคนรักที่เข้าใจ แต่พอเราได้สิ่งนั้นจริงๆ ก็ยังมีเมื่อถัดๆไปเสมอ มันไม่เคยสิ้นสุด เพราะใจเราไม่ได้สงบจากการได้สิ่งเหล่านั้น ใจเราสงบได้ ก็ต่อเมื่อเข้าใจว่าความสุขไม่อยู่ข้างนอก แต่อยู่ที่การรู้เท่าทันความอยาก พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ถ้ามองจากมุมของคนในยุคนี้ มันอาจแปลได้ว่า การยอมรับความจริงของชีวิต การเห็นที่มาของความกังวลในใจเรา การเรียนรู้ที่จะไม่ให้สิ่งนั้นควบคุมเรา และการฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบันอย่างเข้าใจ เพราะเมื่อเราเห็นและเข้าใจตามจริง ใจเราก็จะค่อยๆคคลายจากการดิ้นรน เพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง และเริ่มมีพื้นที่ให้ความสงบ ความพอใจ และความกรุณาเกิดขึ้น ดังนั้น ความสำเร็จในทางพุทธจึงอาจหมายถึง การพ้นจากการเปรียบเทียบ การยึดมั่น และการวิ่งตามสิ่งที่ไม่ถาวร ไม่ใช่การหยุดพัฒนา แต่เป็นการพัฒนาอย่างมีสติ รู้ว่าชีวิตนี้มีคุณค่าในทุกขณะ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ศาสนาคริสต์และอิสลาม ต่างพูดถึงความสำเร็จของชีวิต ในมุมที่ลึกกว่าความสำเร็จทางโลก ทั้งสองศาสนาเชื่อว่า ความสำเร็จแท้จริง เกิดจากการเชื่อมโยงกับสิ่งที่สูงกว่าตัวเรา สิ่งนั้นอาจเรียกว่าพระเจ้า หรือความรักอันบริสุทธิ์ แต่สาระสำคัญคือการมีชีวิตที่สอดคล้องกับความดี ความเมตตา และศรัทธา ในคริสตศาสนา พระเยซูทรงสอนเรื่องความรักแบบเสียสละ หรืออากาเป้ ความรักชนิดนี้ไม่ใช่ความรักที่แลกเปลี่ยนผลประโยชน์ แต่คือความรักที่มอบออกไปโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ผู้ที่มีความรักชนิดนี้ ไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จในสายตาโลก แต่เขาประสบความสำเร็จในความหมายของหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก ส่วนในอิสลามคำว่า อิสลาม เอง หมายถึงการยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระเจ้า ความสำเร็จจึงไม่ได้มาจากการควบคุมโลกให้เป็นไปตามใจเรา แต่จากการยอมรับว่ามีสิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเรา และเราดำรงชีวิตด้วยความเชื่อมั่นในทางที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเจอกับความยากลำบาก หรือความสุขก็ตาม ทั้งสองศาสนาจึงสอนสิ่งเดียวกันในแก่นสาร คือ จงทำความดีด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ และไว้วางใจต่อเส้นทางของชีวิต เพราะความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่การสะสมสิ่งของ แต่อยู่ที่การเป็นเครื่องมือของความดี อยู่ที่การใช้ชีวิตอย่างสัตย์ซื่อ เมตตา และซื่อสัตย์ต่อความจริงในใจ ถ้าเรานำแนวคิดนี้มาวางในชีวิตประจำวัน มันคือการกลับมามองว่า เราทำสิ่งนี้เพื่อใคร ถ้าเพื่อความดี เพื่อผู้อื่น เพื่อความรัก แม้มันจะไม่ได้พาเราไปอยู่บนเวทีของโลก แต่มันจะทำให้เรามีสันติภายใน นั่นแหละคือความสำเร็จที่ลึกที่สุด
โลกปัจจุบัน ความสำเร็จมักถูกวัดด้วยสิ่งที่มองเห็นง่าย เช่น เงินเดือนสูง รถยนต์ราคาแพง ชื่อเสียงในโลกออนไลน์ และบางครั้งการทำงานหนักหรือความพยายามก็ถูกตีค่าโดยผลลัพธ์ทันที แต่ลองคิดดู หลายคนทำงานหนักทั้งชีวิต แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า บางคนมีทุกอย่าง แต่ก็ยังสงสัยว่าตัวเองมีค่าเพียงใด นี่คือ มายาคติของความสำเร็จ เราถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่า ต้องได้สิ่งนี้ถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ ถ้าไม่มีสิ่งนี้ แสดงว่าเราอ่อนแอหรือไม่พอ มายาคตินี้ไม่เพียงทำให้เราเหนื่อย มันยังทำให้เราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เราเริ่มเห็นความสำเร็จของตัวเอง ผ่านสายตาของสังคม แต่ลืมถามว่า สิ่งเหล่านั้นตรงกับความหมายที่แท้จริงของเราไหม โลกสมัยใหม่นั้นเต็มไปด้วยแรงกดดัน แต่แรงกดดันนี้เป็นเพียงภาพลวงตา เหมือนเราวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่ไม่มีเส้นชัยที่ชัดเจน เราพยายามให้ตัวเองดีพอ แต่ลืมถามตัวเองว่า ฉันกำลังวิ่งไปเพื่ออะไร สิ่งที่สำคัญคือการเรียนรู้ที่จะแยกความจริงออกจากมายาคติ เรียนรู้ว่าไม่จำเป็นต้องยึดติดกับนิยามความสำเร็จของสังคม เราสามารถสร้างนิยามความสำเร็จของตัวเองได้ ที่ยังคงความสงบ ความพอใจ และความหมายที่แท้จริงในชีวิตไว้ ยิ่งยุคนี้ เทคโนโลยีและ AI เข้ามามีบทบาทในชีวิตทุกด้าน หลาย ๆ งานที่เคยต้องใช้ความพยายามของมนุษย์ ตอนนี้ AI ก็สามารถทำแทนได้แล้ว เราอาจรู้สึกเหมือนความสามารถของเราก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป ความรู้สึกนี้สร้างความกังวลลึก ๆ จนเราถามตัวเองว่า ฉันยังมีคุณค่าอยู่ไหม ถ้า AI ทำแทนฉันได้ แล้วฉันจะเหลืออะไร แต่ถ้าเราหยุดคิดสักนิด เราจะเห็นว่า AI แม้จะเก่งแค่ไหน ก็ไม่สามารถสัมผัสความหมายและความเข้าใจของชีวิตได้ มันไม่สามารถรู้ได้ว่าความสุขหรือความสงบในใจคืออะไร และมันไม่สามารถตัดสินได้ว่าอะไรคือความดีสูงสุดสำหรับเรา นี่เป็นโอกาสที่สำคัญ ไม่ใช่เพื่อแข่งกับ AI แต่เพื่อย้ำความเป็นมนุษย์ของเรา สิ่งที่เราทำได้คือการใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ให้มันเป็นตัวกำหนดคุณค่าและความสำเร็จของเรา เราต้องเรียนรู้ที่จะรักษาพื้นที่ให้ใจของเราได้หายใจ และจำไว้ว่า ความสำเร็จแท้จริงไม่ได้อยู่ที่ใครเก่งกว่า AI แต่อยู่ที่ความเข้าใจตัวเอง การทำสิ่งที่มีความหมาย และการอยู่กับความสงบในใจ เมื่อเราเข้าใจเรื่องนี้ เราจะไม่ถูกความกลัวที่จะถูกแทนที่ หรือวิ่งตามความเร็วของโลกทำให้สับสน แต่สามารถเลือกเดินทางของตัวเองได้ด้วยความมั่นใจ ทุกวันนี้ เราถูกกระแสข้อมูลข่าวสาร โซเชียลมีเดีย ข้อความ อีเมล งาน ความเห็นของคนรอบตัว อย่างท่วมท้นไหลเข้ามาในเวลาเดียวกัน และเราก็พยายามจะประมวลทุกอย่างพร้อมกัน ผลลัพธ์คือ สมองเริ่มเหนื่อยล้ามากขึ้น จนเรารู้สึกสับสน หลงทาง และเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นโดยไม่รู้ตัว หลายครั้งเราไม่ทันสังเกตว่า สิ่งที่เรากำลังไล่ตามไม่ได้เกี่ยวกับความต้องการของเราเลย แต่เกี่ยวกับสิ่งที่สังคมบอกว่าควรเป็น นี่คือเหตุผลที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่า แม้จะทำงานหนักทำทุกอย่างแล้ว แต่ความสำเร็จก็ไม่เคยเพียงพอ เพราะเราไม่ได้ให้เวลาตัวเองทบทวน ไม่ได้ให้เวลาใจคิดว่าสิ่งไหนมีค่าจริง ๆ และสิ่งไหนเป็นเพียงภาพลวงตาของความสำเร็จ
ในโลกข้อมูลล้น เราต้องเรียนรู้ที่จะเลือกสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ฝึกใจให้รู้จักกรองข้อมูล เลือกสิ่งที่เข้ากับคุณค่าและความหมายของชีวิตเรา และให้เวลาใจได้พัก เพื่อประมวลและเชื่อมโยงกับสิ่งที่แท้จริง เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการรับข้อมูลมากที่สุด แต่เกิดจากความเข้าใจตัวเอง และการตัดสินใจอย่างมีสติว่าชีวิตของเราจะนำทางไปทางไหน หลายครั้งเราถูกสอนให้ตั้งเป้าหมายใหญ่เข้าไว้ เพื่อวิ่งไปให้ถึง ทำทุกอย่างเพื่อผลลัพธ์สุดท้าย แต่เป้าหมายเหล่านั้นไม่ได้สอดคล้องกับใจเรา เราจะเหนื่อย ไม่พอใจ และรู้สึกว่าความสำเร็จนั้นไกลเกินเอื้อม นักจิตวิทยาเชิงอัตถิภาวะนิยมอย่างวิกเตอร์ แฟรงเคิลเสนอแนวคิดที่สำคัญว่า มนุษย์ต้องการความหมายในชีวิต มากกว่าความสำเร็จตามนิยามของคนอื่น ความหมายคือสิ่งที่ทำให้เราลุกขึ้นทุกวัน แม้จะเหนื่อย แม้จะมีอุปสรรค และสิ่งนี้แตกต่างจากเป้าหมาย ตรงที่มันไม่จำเป็นต้องไปถึง แต่เราสามารถสร้างมันได้ในทุกย่างก้าว ลองจินตนาการว่า แทนที่จะถามว่า ฉันต้องได้อะไรถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ เปลี่ยนคำถามเป็น สิ่งที่ฉันทำทุกวันนี้มีความหมายสำหรับฉันหรือไม่ การเปลี่ยนมุมมองนี้ทำให้เราควบคุมชีวิตได้มากขึ้น เราไม่ถูกเทียบกับคนอื่น ไม่ถูกตัวเลขหรือสิ่งของมาควบคุมค่าในตัวเรา เราสร้างนิยามความสำเร็จของตัวเอง และทุกความพยายาม ทุกประสบการณ์ จะมีความหมายสำหรับชีวิตของเราเอง นี่คือการเริ่มต้นของความสำเร็จที่แท้จริงในยุคข้อมูลล้นและ AI ซึ่งไม่ได้วัดจากถึงหรือไม่ถึงเป้าหมาย แต่จากคุณค่าและความหมายที่เรามอบให้กับชีวิต โลกวันนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน งานที่ทำอยู่วันนี้อาจเปลี่ยนไปเพราะ AI ความสัมพันธ์หรือข่าวสารต่างๆ เปลี่ยนอย่างรวดเร็ว และเรามักจะถูกดึงไปตามความวุ่นวายเหล่านี้ แต่ถ้าเราสามารถฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ เราจะไม่ถูกพายุของโลกภายนอกพัดพาไป เราจะยังรักษาความสงบ และเลือกทางเดินของตัวเองได้ แนวทางนี้มีรากมาจากทั้งพุทธศาสนาและสโตอิก เช่นการฝึกสติในชีวิตประจำวัน การสังเกตความคิดและอารมณ์โดยไม่ยึดติด และการมองความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมชาติของชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวหรือหลีกเลี่ยง สิ่งสำคัญคือการเข้าใจว่าความไม่แน่นอนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน และทำให้การตัดสินใจของเรามาจากความเข้าใจและสติ ไม่ใช่ความกลัว
การฝึกจิตแบบนี้ไม่ได้ทำให้เราหยุดพัฒนา แต่ทำให้ทุกก้าวที่เราก้าวมีความมั่นคง และทุกการเผชิญหน้ากับความท้าทาย จะกลายเป็นบทเรียนที่เพิ่มคุณค่าให้ชีวิตเรา เมื่อเราฝึกใจให้สงบและมั่นคง จะเห็นว่าความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่เกิดจากความเข้าใจตัวเองและความสงบภายใน AI ทำงานแทนเราได้เกือบทุกอย่าง และข้อมูลท่วมท้นราวกับเราอยู่ในสายน้ำเชี่ยว เป็นเรื่องง่ายที่ใจเราจะสับสน หวาดกลัว หรือรู้สึกไม่มีคุณค่า แต่เราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ เพื่อให้อยู่รอดและมั่นคงได้ ก่อนอื่น ลองกลับมาสัมผัสความเป็นมนุษย์ของเรา ให้เวลากับสิ่งที่ AI ไม่สามารถแทนได้ เช่นการสื่อสารที่จริงใจ การสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า การอยู่กับธรรมชาติ หรือการทำงานที่สร้างความหมาย ประการที่ 2 คือ เลือกใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เจ้านาย AI สามารถช่วยเราได้ แต่ไม่ควรให้มันกำหนดคุณค่าและเป้าหมายชีวิตเรา เรายังคงเป็นผู้ตัดสินใจว่าอะไรสำคัญสำหรับเรา และอะไรเป็นเพียงสิ่งสนับสนุน ประการที่ 3 คือ ฝึกสติและความสงบใจอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าข่าวสารจะท่วมมากเท่าไหร่ ไม่ว่าการแข่งขันจะรุนแรงขนาดไหน ใจที่สงบจะช่วยให้เราประเมินสิ่งที่สำคัญจริง ๆ และรักษาความสมดุลในชีวิต สิ่งเหล่านี้ทำให้เราสามารถอยู่ได้ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยไม่สูญเสียความหมายและคุณค่าของตัวเอง และทำให้เราสามารถสร้างชีวิตที่มั่นคง มีสติ และเต็มไปด้วยความหมาย แม้เทคโนโลยีและ AI จะเข้ามามีบทบาททุกด้าน ความสำเร็จแท้จริงไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์ภายนอกหรือการพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น แต่เกิดจากความเข้าใจตัวเอง การอยู่กับปัจจุบัน การเลือกสิ่งที่มีความหมาย และการรักษาความสงบในใจ ในโลกที่ทุกคนวัดคุณค่าจากสิ่งที่มองเห็น และทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราก็ยังสามารถสร้างนิยามความสำเร็จของตัวเองได้เสมอ ไม่ใช่เพราะเราเก่งกว่าคนอื่น แต่เพราะเราเข้าใจตัวเอง พอใจในสิ่งที่เรามี และไม่ยึดติดกับภาพลวงตาของโลก เพื่อให้ทุกอย่างไม่จบแค่ฟังแล้วผ่านไป คืนนี้ลองตั้งใจถามกับตัวเองดูครับ ว่าจริงๆ แล้วความสำเร็จสำหรับฉันคืออะไร ฉันกำลังวิ่งตามเป้าหมายของใคร หรือตอนนี้กำลังเดินตามเป้าหมายจากใจของฉันเอง สิ่งที่ฉันทำทุกวันนี้มีความหมายสำหรับฉันจริงๆ ไหม คำถามนี้ไม่ใช่การตัดสิน ไม่ใช่การประเมินตัวเองให้ดีหรือไม่ดี แต่เป็นการคืนพลังให้ใจเรา ให้โลกด้วยความสงบ และเดินทางชีวิตด้วยความหมายที่แท้จริง นี่คือความสำเร็จในยุคใหม่ ความสำเร็จที่อยู่ในใจของเราเอง หากคุณมีเรื่องราวที่อยากแบ่งปัน หรืออยากได้กำลังใจ ก็สามารถแบ่งปันความรู้สึกทางคอมเมนต์ได้เลย และกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดหัวข้อถัดไป แล้วเจอกันในคลิปหน้า